สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูในระดับอนุบาลสอง คุณครูแอมและคุณครูจิราค่ะ กับกิจกรรมภาษาไทยแสนสนุกนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆมาทบทวนการอ่านคำที่ประสมด้วยสระอานะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสระอามีลักษณะเป็นยังไง นี่คือลักษณะของสระอา สระอาจะยืนอยู่ข้างหลังของพยัญชนะเสมอนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปฝึกทบทวนการอ่านคำที่ประสมด้วยสระอา ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ ก อา กา อ่านว่า กา เด็กๆพูดตามอีกรอบค่ะ ก อา กา อ่านว่า กา ต อา ตา อ่านว่า ตา เด็กๆพูดตามอีกรอบนะคะ ต อา ตา อ่านว่า ตา นอ อา นา อ่านว่า นา เด็กๆพูดตามอีกรอบนะคะ นอ อา นา อ่านว่า นา อ อา อา อ่านว่า อา เด็กๆพูดตามอีกรอบนะคะ อ อา อา อ่านว่า อา งอ อา งา อ่านว่า งา เด็กๆพูดตามอีกรอบนะคะ งอ อา งา อ่านว่า งา ฝอ อา ฝา อ่านว่า ฝา เด็กๆพูดตามอีกรอบนะคะ ฝอ อา ฝา อ่านว่า ฝา ยอ อา ยา อ่านว่า ยา เด็กๆพูดตามอีกรอบนะคะ ยอ อา ยา อ่านว่า ยา ลอ อา ลา อ่านว่า ลา เด็กๆพูดตามอีกรอบค่ะ ลอ อา ลา อ่านว่า ลา ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอาเป็นประโยคกันค่ะ ตออาตา มออามา นออานา ตา มา นา ออาอา มอามา หออาหา ตออาตา อา มา หา ตา กอากา มอามา นอานา กา มา นา เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ฝึกอ่านคำที่ประสมสระอาเป็นประโยคไปแล้ว คุณครูหวังว่าเด็กๆจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านอย่าลืมหมั่นทบทวนบ่อยๆนะคะ และก็อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านที่เด็กๆฝึกอ่านอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ ส่งมาทางไลน์กลุ่มของห้องเราเพื่อที่จะให้เพื่อนๆและคุณครูได้รับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูในระดับอนุบาลสองขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าสวัสดีค่ะ